สาธุเออดีเว้ยใช้ได้สวยดี ศักดิ์สิทธิ์ อ่าหลวงพ่อพุทธชินราชเมตตาปันปันด้วย ขอให้ชนะทุกประการพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด หลวงพ่อพุทธชินราชเปิดแล้วเปิด ตาเปิดหูเปิดจมูกเปิดพระโอษฐ์แล้วเปิดจิตเปิดใจเปิดความสำเร็จ เปิดมือเปิดเท้า เปิดทุกสิ่งทุกประการให้ ซุ้มแก้วได้เปิดแล้วสาธุสาธุสาธุอาศักดิ์สิทธิ์ มากมาย อธิษฐานทีใด ทีไรก็ขอให้ หลวงพ่อพระชินราชประทานพรให้เกิดความสำเร็จทุกประการด้วยเถิด มาแล้วเรียบร้อย เอาไปไหว้นะไม่ใช่ไปเก็บไว้เฉยๆ
ได้ครับได้
อย่าอย่าเพิ่งหยุดสนุก
อ่าหลวงปู่ทวดเมตตาด้วยเอามาเลยพร้อมกัน
อ๋ออันนี้
เอาขึ้นมาข้างบนเลย หลวงปู่ทวดเมตตาด้วยปู่พญาสุบรรณคุธาเมตตาด้วย ปู่พญาครุฑและหลวงปู่มีใครวะเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอองค์อะไรวะ
พิฆเนศ พระพิฆเนศครับ
พระพิฆเนศวรเทพ มหาเทพทั้งหลายปู่ทวด พร้อมแม่กุย ไปป่ะไปกับเขาป่ะ
ผมไม่ได้ไปครับ
แม่กุยไม่ได้ไปแม่กุยเมตตาด้วยขอให้เรือทั้งสามนี้นำความผาสู่ความสำเร็จความปลอดภัยความมั่งคั่งร่ำรวยความเจริญก้าวหน้าทางโลกและทางธรรมปู่พญาครุฑคุ้มครองให้มีเรี่ยวมีแรงมีสายตาอัน กว้างไกลได้เห็นแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เห็นสิ่งใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ของพ่อพุทธนราชชนะมารทุกประการให้เป็นผู้มีชัยชนะต่อกองกิเลสได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมกันทุกคนด้วยเถิดมั่งคั่งร่ำรวยแล้วสาธุ โชคดีแล้วยังไป ทำงานอยู่กี่คน
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่รู้
ต้อง ต้องไปดูก่อนว่า
ยังไม่ได้ออกไปวิ่ง
ก็ต้องไปดูก่อนครับหลวงพ่อ
ไปดูก่อนนะ
เพราะมาปฏิบัตินานแล้ว
ใครใครสมัครงาน
นะมาปฏิบัตินานแล้ว
แม่ก็มาปฏิบัตินานแล้วครับเลย
เดี๋ยวก็กลายไปก็ดีขึ้น
หลวงพ่อหนูขอ
ขออะไรลูก
ทำตรงนี้ให้หนูหน่อยคือ
ขออะไรนะ
อะไรนะ อะไรนะ
อ๋อ
อธิษฐานเองเออ
จะซื้อหรือจะขาย
ก็คือที่ ที่ของ
เขาให้เธอเดินที่เหรอ
ไม่ใช่เป็นที่ของ
ที่ของแม่
ครอบครัวนี่แหละค่ะแต่ว่า จากมานานแล้วเอาบุญให้เจ้าที่เขาหน่อย
อ๋อนี่ ที่บ้านที่อยู่เลยป่ะ ที่
เป็นที่นาที่
ที่จังหวัดอะไร
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเหรอ
ครับ
เอาท่านปู่ท่านตาท่านย่าท่านยาย บัดนี้ลูกหลานมาเอาบุญเอากุศลมาให้แล้วก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางนะโฉนดแปลงนี้สองสามแปลงนี้มันเยอะแยะนี่เศรษฐีนี่หว่า เออเศรษฐีนี่ว่า ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยเจ้าที่จะยังไงจะอยู่หรือจะทำอะไร
ก็คือหนูจากบ้านมานานแล้วแต่
ฝากไปดูบ้างหรือเปล่า
ไม่ให้พี่ชายทำค่ะ
พี่ชายทำเหรอ
พี่ชายทำนาอยู่บ้านให้แต่ว่า คิดถึงเจ้าที่อยากได้บุญให้เจ้าที่
อยากจะขอพรหลวงพ่อให้เจ้า
ให้เจ้าที่
อ้าวเจ้าที่ เมตตาลูกหลานด้วยขอให้เจ้าที่มารับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยเขามาบวชให้แล้ว เขามาอุทิศผลบุญให้แล้วทำให้เกิดความผาสุกที่ที่อยู่ขอให้เจ้าของมีเงินมีทองมั่งคั่งร่ำรวยมีบุญบารมีแข็งแรงปลอดภัยและได้เข้าถึงความสำเร็จสูงสุดด้วยเถิดเรียบร้อย เศรษฐีปัน อ่ะ เรียบร้อย ยกไปทีละอย่าง ตัวเล็กยกพานไปนั่นแหละ เออ สาธุเออดีละ ให้บรรลุธรรมนะ สาธุ ให้มันได้
คิวที่แปดครับ คิวที่เก้า